พระนางสิริมหามายาทรงครรภ์นาน10 เดือน เมื่อครรภ์แก่ใกล้การประสูติพระโอรส พระนางทรงมีพระประสงค์จะกลับไปประสูติการที่กรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของสตรีอินเดียในสมัยนั้น ที่ต้องไปคลอดลูกที่เรือนพ่อแม่แห่งตน พระเจ้าสุโธทนะพระสวามี โปรดให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระนาง จัดขบวนติดตามอย่างสมพระเกียรติทุกประการ วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ระหว่างทางผ่านอุทยานลุมพินีวัน ขณะนั้นต้นสาระผลิดอกบานสะพรั่งทำให้บรรยากาศดูสดชื่น สวยงาม มีเสียงหมู่ปักษาจำนวนมากส่งเสียงร้องคล้ายดังเสียงดนตรีธรรมชาติ พระนางทอดพระเนตรเห็นทัศนียภาพเช่นนั้น ก็ทรงรู้สึกเบิกบานพระทัยใคร่หยุดพักสักครู่ จึงเสด็จเข้าใต้ต้นสาระต้นหนึ่ง บัดดลก็เกิดลมกมัชวาทขึ้นในพระครรภ์ ทรงเอื้อมพระกรไปคว้ากิ่งสาระกิ่งหนึ่ง นางกำนัลเห็นดังนั้นก็รู้ว่าพระนางกำลังจะมีพระประสูติการ จึงนำภูษามากั้น และแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ประสูติจากพระครรภ์ขณะที่พระมารดาประทับยืนเหนี่ยวกิ่งสาระนั่นเอง พระโพธิสัตว์ประทับยืนบนแผ่นดิน ทอดพระเนตรไปทางทิศตะวันออก ปวงเทพเทวาที่มารอรับเสด็จต่างโปรยดอกไม้ทิพย์ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วอาณาบริเวณนั้น พระโพธิสัตว์ตรวจดูทั้ง10 ทิศ ไม่ทรงเห็นผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ จึงบ่ายพระพักตร์มุ่งสู่ทิศเหนือ เสด็จย่างพระบาท7 ก้าว มีท้าวมหาพรหมกั้นเศวตฉัตร เมื่อประทับยืนในก้าวที่7ทรงเปล่งวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ใหญ่ในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่มีการเกิดอีกแล้ว